สวัสดีครับผมวันนี้จากร้านกีตาร์ช่าง Relic Style นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการประกอบกีตาร์ไฟฟ้านะครับผมทรง stratocaster สีขาวตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาชมกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมมาถึงขั้นตอนการประกอบกีตาร์ Strat นะครับผมหรือเรียกชื่อเต็มว่า stratocaster นะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าทรงทั่วไปนะครับที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับผมตัวนี้เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับผมที่เราจัดเตรียมไว้ก็คือจะเป็นตัวชุดวงจรนะครับหรือแผง control นะครับผมตัวนี้ก็นำมาประกอบก่อนเลยนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับในการประกอบกีตาร์นะหลักๆก็คือพวกไขควงนะครับผมหรือว่าถ้าเราอยาก ย่นเวลานะครับในการประกอบให้เร็วขึ้นนะฮะก็เน้นเป็นไขควงไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้จะ ทำให้ระยะเวลาในการประกอบเร็วขึ้นนะครับประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ อ่ะมาส่วนต่อไปนะครับผมเป็นชุด อ่าเพลทแจ็คนะครับหรือว่าเพลทของอ่ารูสัญญาณนะครับสายสัญญาณที่จะเสียบเข้าตรงนี้ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับผม ส่วนตัวสายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมอีกทีหนึ่งข้างในนะครับ ก็ขันน็อตนะฮะ
ก่อนจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะพาผู้ชมมาดูวิธีการบัดกรีสายไฟ จาก plate jack เข้ากับแผงวงจรกีตาร์ก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์และอุปกรณ์ที่ใช้มีแค่ สอง อย่าง คือ หัวแร้งและตะกั่วบัดกรี ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นำหัวแร้งไปเสียบปลั๊กให้ร้อน เพื่อให้ละลายตะกั่วได้ จากคลิปวิดีโอของผม สายไฟของผมจะมี สอง สี คือ สีขาวและสีดำนะครับ สายสีขาวจะเป็นสายกาว ให้นำสายสีขาวไปเชื่อมกับตัว volume เสียง แล้วทำการบัดกรีได้เลย ด้วยการนำหัวแร้งที่ร้อนและตะกั่วไปใช้ร่วมกัน บนปลายสายสีขาวที่เป็นลวด เพื่อให้ตะกั่วที่ละลายทำหน้าที่เชื่อมสายกับตัววงจร volume เสียง พอเห็นว่าพอประมาณแล้วให้นำหัวแร้งและตะกั่วออก ส่วนสายสีดำก็นำไปตรงขาที่ยื่นออกมาจากตัว volume เสียง ที่เชื่อมไปยัง selector จากนั้นทำการบัดกรี เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการบัดกรีสายไฟ ที่มาจาก plate jack เชิญรับชมวิดีโอต่อได้เลยครับ
โอเคครับผมสำหรับชิ้นส่วนต่อไปนะครับสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือชิ้นส่วนนี้นะครับผม อ่าเราจะเรียกว่าหย่องนะครับหรือว่าเป็นบริดจ์ก็ได้นะครับเป็นของชิ้นส่วนสำคัญของกีตาร์ชิ้นหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็ประกอบเข้าใส่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปหกตัวนะครับ ขออนุญาตสาธิตคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ส่วนนี้เราจะไม่ขันน็อตแน่นนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่จะต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับผมอยู่อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ มาถึงชิ้นส่วนต่อไปนะครับพลิกกลับมาที่ด้านหลังนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปคือสปริงนะครับสามตัวนะครับ หรือว่า หรือ อ่าแล้วแต่บางคนนะครับ ผมอาจจะใส่สี่ตัวหรือสองตัว แล้วแต่ความชอบนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่การ set up ของแต่ละคนนะครับ ตัวนี้หลักๆก็คือมาตรฐานสามตัวนะครับ ก็ ใช้สปริงเกาะเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะมีรูตรงหย่องนะครับ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปนะครับ ขออภัย <laughs> นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเกาะในส่วนของหย่องตรงนี้นะครับ แล้วเราผ่อนผ่อนน็อตตรงนี้ไว้นะครับ ผมเพื่อสปริงตรงนี้จะโยกได้นะครับ ผมจะใช้สปริงตรงนี้ในการโยกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมเป็นขั้นตอนการใส่คอกีตาร์นะครับ นี่เป็น body ส่วนนี้คือคอนะครับ ผมก็ประกอบใส่ได้เลยนะครับ เขาจะมีร่องของเขานะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เพลทยึด เพลทยึดคอนะครับผมประกบเข้าไปนะครับ น็อตยึดทั้งหมดสี่ตัวนะครับ โอเค ไขควงไฟฟ้านะครับผมขั้นตอนนี้จะใช้มือขันไม่ได้นะครับ มือแตกนะครับ ครับ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบกีตาร์ไฟฟ้าทรง stratocaster นะครับสีขาวตัวนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณครับ